ผมอั๋นโรงโป๊ะนะครับวันนี้ผมมาดูพระที่พัทยานะครับเดี๋ยวเราตามมาดูกันนะครับว่ามาพัทยาในครั้งนี้จะได้ซื้อพระกลับไปกรุงเทพกี่องค์ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
แต่ทองทำจากบางนามาทองทำมาแพงอยู่
ว่าคุณหนึ่ง ไม่มีปัญหากันอยู่แล้ว
อืม อันนี้แกะได้
อันนี้ไม่ใช่ทอง
ไม่ใช่ทองอยู่แล้วอันนี้แกะได้
อันนี้อันนี้รู้อยู่
มีทองแค่สององค์นี้
สององค์นี้
สององค์นี้อืม
อืม
อันนี้ด้วย อันนี้ผ้าใหม่
โอ้อันนี้
พันหนึ่งไปไหมเนี่ย
ได้ดิ
เออ
มาแล้วเอาให้หมด
มันทองแท้อยู่แล้วเหรียญไม่เท่าไหร่เหรียญใหม่อะแต่ว่า
อืม เหรียญอะไรก็นิยม
ค่อยมีคนซื้อ
ก็อยู่หลักพันพันต้นพันสองพันราคาขายนะ
อ่า
เพราะว่าพวกนี้ถ้าสวยๆมันก็หมื่นบาท
ใช่
มันมันต้องเป็นเสมาเสมาแพง
สองพันใช่ไหม
อืม
สองพันได้ไหมเนี่ยบล็อกเสริมนี่
เออสีสีนี้ก็ยังสีนี้มันไม่ work คุณหนึ่ง
ต้นน้ำเงินเนี่ยเอาเก็บไว้ทางนี้เอาไว้ผมเนี่ย ลงรีวิวไปเลย
แล้วอย่างอื่นอ่ะอย่างอื่นอ่ะ
ไม่มีแล้ว
โอ้นิดเดียวเองไหนบอกจะไหนบอกจะ
พี่ต้องไปพี่ต้องไปบ้านผมผมมีผ้าหลังร้อยมีผ้าบ้านผ้าธรรมดา
ได้ดิก็เดี๋ยวไปหาเลยก็ผมจะไปหาคุณหนึ่งก็ไม่ยอมให้ไป ไหนๆผมมาแล้วเนี่ย
ให้หมดเดี๋ยวก็ไม่มาหากันเลย
อืมไม่เกี่ยวเรา
ก็ยังถ่อมปุ๊บผมมาจะคุ้มไหมหนามเลย
คุณหนึ่งเชื่อผมเดี๋ยวผมอ่ะ ไม่รู้อ่ะผมเหมือนว่าผมเป็นเพื่อนคุณหนึ่งผมเรารู้จักกันมานานมาก มามันได้เสีย
เนี่ยพวกเหลือแต่พวกบ้านมาคุณพรมพวกก่อนได้หลุดไปเออ
<laughs> แล้วอย่างอื่นอ่ะอย่างอื่นมีเยอะมีเยอะไหมอ่ะ
ถ้าหลักก็ไม่รู้ผมผมไม่รู้ไง
เอาย่อยๆก็ได้สองพันสามพัน
มันมัน มันย่อยอยู่แล้วย่อยมันย่อยอยู่แล้วแต่คือต้องไปนั่งต้องไปนั่งเล่นต้องไปนั่งดูที่บ้านนะ
พันกว่าบาทอะไรเงี้ยก็ได้ อืมอย่างหาอย่างอื่นมาใส่
อืมอะไรเงี้ย
อันนี้อันนี้สามพัน
อืม
หมื่นสาม
อ่าโอเคดีขึ้นมาหน่อย
หมื่นสามอันนี้อันนี้สักสี่พันแล้วกัน
อ่าโอเค
หมื่นสามเป็น
ปล่อยหมดแล้วว่าพี่มาไกลแล้วยังไงก็ได้กลับ
<laughs> หมื่นสามเป็นเท่าไหร่วะผมงงด้วยกันเอาจดจดจดดีกว่า
ไม่เอาไม่เอานะนี่ลูกวัด
อันนี้สี่พัน
ไม่ไร อยู่เลี้ยงข้าวผม
ไม่ไม่เกี่ยวเลย อ่ะชุดนี้ตีมาอ่ะอ่ะชุดนี้ตีมาอันอันนี้น่าจะเป็นในนั้นมั้งแต่
ผมว่าปล่อยได้สัตว์ ก็เอาปล่อยแล้ว
ขายแล้วเหรอ ปล่อยใครไปอ่ะ
มีน้องๆแถวนี้แหละเขารู้จักกัน
ไม่แพง
โอเคโอเคทำให้โอเคอยู่ได้อยู่
อุ้ยโอเคขายเลย
ปล่อยเลย
เอ๊ะแล้วมันมีในกระป๋องแล้วก็มีอะไรอีกนะเมื่อกี้
ประกอบกับโปรเซสสัมพันธ์ที่ไม่เอา
ไอ้นั้นอันนั้นก็ไม่แพง
มันก็พันกว่าบาทไม่แพง
อืม สวยๆเลยนะ
แค่ว่า ผมมูทีมไม่เฉยก็เลยเก็บไว้ตอนนั้น ไกลเลยไม่เอาไม่เอา
เชิญครับเดี๋ยวผมตามไปบ้านนะเดี๋ยวผมต้องไปเที่ยวนะวันนี้
แต่ต้องทำใจนะอย่าไปเจอพระไม่ดีพระเออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อันนี้ผมพี่